สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องเศษส่วนที่เท่ากัน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี คุณครูผู้สอน นางสาวอรนภาแก้ววัน เรื่องเศษส่วนที่เท่ากัน จะตรงกับมาตรฐานการเรียนรู้ค 1.1 ตรงกับตัวชี้วัดค 1.1 ป 4/3 จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถทำเศษส่วนให้เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดให้ โดยนำจำนวนนับจำนวนเดียวกัน คูณทั้งเศษและส่วน 2. นักเรียนสามารถทำเศษส่วนให้เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดให้ โดยนำจำนวนนับเดียวกัน หารทั้งเศษและส่วน ซึ่งจำนวนนับนั้นต้องหารทั้งเศษและส่วนได้ลงตัว วันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องเศษส่วนที่เท่ากันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเศษส่วนที่เท่ากันเป็นยังไงค่ะ มาดูกันเลยนะคะ เศษส่วนที่เท่ากัน โดยนำจำนวนนับเดียวกัน คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ไปดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยค่ะ ไปเลยค่ะนักเรียน ตัวอย่างที่ 1 จงหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษ1ส่วน4วิธีทำนักเรียนมาช่วยกันคิดนะคะ คิดไปพร้อมๆกันกับครูนะคะ เศษ1ส่วน4นะคะ จะได้เท่ากับนะคะ เอาเศษ1ส่วน4นะคะ คูณนะคะด้วย2เวลาเราคูณนะคะ ตัวที่คูณตัวที่เรานำมาคูณนะคะ จะต้องเป็นตัวเดียวกันนะคะ นักเรียนเห็นไหมตัวที่เรานำมาคูณนะคะ จะต้องเป็นตัวเดียวกันนะคะ จะได้เท่ากับ1คูณ2ได้เท่ากับ2ส่วนด้วย4คูณ2ได้เท่ากับ8นะคะ เศษส่วนนะคะที่เท่ากับเศษ1ส่วน4นะคะ ตัวแรกนะคะก็คือเศษ2ส่วน8ค่ะ ไปดูตัวถัดไปค่ะ เศษ1ส่วน4เท่ากับนะคะ เอาเศษ1ส่วน4คูณนะคะ คูณด้วย3เวลาคูณตัวที่คูณต้องเป็นตัวเดียวกันนะคะครู ตัวเศษคูณด้วย3ตัวส่วนต้องคูณด้วย3เช่นกันค่ะจะได้เท่ากับนะคะ1คูณ3ได้เท่ากับ3 4คูณ3ได้เท่ากับ12ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เศษ1ส่วน4นะคะจะได้เท่ากับ เศษ3ส่วน12ค่ะ ถัดไปค่ะเศษ1ส่วน4นะคะเท่ากับนะคะครูเอาเศษ1ส่วน4คูณด้วย4นะคะทั้งเศษและส่วนนะคะจะได้เท่ากับ4คูณ1นะคะเป็น4ส่วนด้วย4คูณ4นะคะ เป็น16นะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเศษส่วนที่เท่ากับเศษ1ส่วน4นะคะตัวที่1คืออะไรลูกตัวที่1นะคะคือเศษ2นะคะ ส่วน8ตัวที่2คือเศษ3ส่วน12และตัวที่3นะคะคือเศษ4ส่วน16ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะตอบได้เลยนะคะว่าเศษ1ส่วน4นะคะ มีค่าเท่ากับนะคะเศษ2ส่วน8นะคะแล้วก็จะเท่ากับเศษ3ส่วน12ค่ะและเท่ากับเศษ4ส่วน16ค่ะ และยังมีตัวอื่นๆนะคะที่เท่ากับนะคะเศษ1ส่วน4ค่ะ จบไปแล้วนะคะตัวอย่างที่1ค่ะถัดไปนะคะเราจะไปดูตัวอย่างที่2กันค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะจงหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษ3ส่วน5ค่ะวิธีทำค่ะมาทำไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียน เศษ3ส่วน5นะคะหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษ3ส่วน5จะได้เท่ากับนะคะครูเอาเศษ3ส่วน5นะคะคูณด้วยอะไรลูกคูณด้วย2ทั้งเศษและส่วนค่ะจะได้เท่ากับ3คูณ2ได้เท่ากับ6ค่ะถัดไปค่ะตัวส่วนค่ะ5คูณ2ได้เท่ากับ10ค่ะ เศษส่วนนะคะที่เท่ากับเศษ3ส่วน5นะคะ จำนวนแรกนะคะก็คือ6ส่วน10ค่ะไปดูตัวถัดไปค่ะเศษ3ส่วน5นะคะ หาเศษส่วนที่ตัวที่2นะคะ ของเศษ3ส่วน5นะคะจะได้เท่ากับนะคะครูเอาเศษ3ส่วน5นะคะคูณด้วยอะไรลูกคูณด้วย3ทั้งเศษและส่วนนะคะจะได้เท่ากับนะคะ เศษก่อน3คูณ3ได้เท่ากับ9ค่ะส่วนด้วย5คูณ3ได้เท่ากับ15ค่ะ เศษส่วนตัวที่2นะคะที่มีค่าเท่ากับเศษ3ส่วน5ก็คือนะคะเศษ9ส่วน15ค่ะ ถัดไปค่ะ ตัวที่3ค่ะ เศษ3ส่วน5นะคะจะเท่ากับนะคะครูเอาเศษ3ส่วน5คูณด้วยอะไรลูกคูณด้วย4ทั้งเศษและส่วนนะคะจะได้เท่ากับค่ะ3คูณ4ได้เท่ากับ12ค่ะส่วนด้วย5คูณ4ได้เท่าไหร่ลูกได้เท่ากับ20ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนจะเห็นว่านะคะ เศษส่วนที่เท่ากับนะคะเศษ3ส่วน5นะคะตัวที่1นะคะจำนวนที่1คือเศษ6ส่วน10ค่ะจำนวนที่2คือเศษ9ส่วน15ค่ะและจำนวนที่3คือเศษ12ส่วน20ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะตัวอย่างที่2นะคะเราก็จะตอบได้เลยค่ะว่าเศษ3ส่วน5นะคะ เท่ากับนะคะเศษ6ส่วน10ค่ะเท่ากับเศษ9ส่วน15และเท่ากับเศษ12ส่วน20ค่ะจบไปแล้ว2ตัวอย่างนะคะนักเรียนนะคะพอจะเข้าใจไหมคะว่าการหาเศษส่วนที่เท่ากับนะคะ จำนวนนั้นๆนะคะโดยการคูณทั้งเศษและส่วนตัวที่เรานำมาคูณนะคะจะต้องเป็นตัวเดียวกันค่ะ ไปดูตัวอย่างที่3กันเลยค่ะจงหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษ2ส่วน7ค่ะวิธีทำค่ะนักเรียนตั้งโจทย์เลยนะคะเศษ2ส่วน7เท่ากับนะคะ เอาเศษ2ส่วน7คูณด้วยอะไรลูกคูณด้วย2ครูเลือก2นะคะนักเรียนจะเลือกเป็นตัวอื่นก็ได้นะคะตัวที่คูณจะต้องเป็นตัวเดียวกันถ้าตรงนี้ครูใช้เป็นเลข2นะคะจะต้องเป็น2เหมือนกันถ้านักเรียนใช้เป็นเลข5ตรงนี้จะต้องเป็นเลข5เหมือนกันนะคะแต่ในที่นี้ครูยกตัวอย่างเป็นเลข2นะคะ จะได้เท่ากับค่ะ2คูณ2ได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก4ส่วนด้วย7คูณ2ได้เท่ากับ14ค่ะ นักเรียนจะเห็นว่านะคะเศษส่วนที่เท่ากับเศษ2ส่วน7นะคะจำนวนที่1นะคะก็คือเศษ4ส่วน14ค่ะ ถัดไปค่ะ หาจำนวนที่2นะคะจะได้เท่ากับเศษ2ส่วน7เท่ากับนะคะครูเอาเศษ2ส่วน7คูณด้วยอะไรลูกคูณด้วย5นะคะทั้งเศษและส่วนค่ะจะได้เท่ากับนะคะ2คูณ5ได้เท่ากับ10ค่ะส่วนด้วย7คูณ5ได้เท่ากับ35ค่ะ เศษส่วนที่เท่ากับเศษ2ส่วน7นะคะจำนวนที่2คือเศษ10ส่วน35ค่ะ ไปดูจำนวนที่3นะคะที่เท่ากับเศษ2ส่วน7ค่ะ จะได้นะคะเศษ2ส่วน7เท่ากับนะคะครูเอาเศษ2ส่วน7คูณด้วย9ค่ะจะได้เท่ากับนะคะ คูณด้วย9นะคะต้องเป็นตัวเดียวกันที่คูณเนาะ จะได้เท่ากับ2คูณ9เท่ากับ18ค่ะส่วนด้วย7คูณ9เท่าไหร่ลูก9 7 9นะคะ63ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเศษส่วนที่เท่ากับนะคะเศษ2ส่วน7จำนวนที่3คือ18ส่วน63ค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าเศษส่วนที่เท่ากับนะคะเศษ2ส่วน7นะคะจำนวนที่1คือเศษ4ส่วน14ค่ะจำนวนที่2คือเศษ3ขออภัยค่ะจำนวนที่2คือเศษ10ส่วน35ค่ะและจำนวนที่3คือเศษ18ส่วน63ค่ะ ตัวอย่างที่3นะคะ ก็จบลงไปแล้วเราก็จะตอบได้เลยนะคะว่า เศษส่วนที่เท่ากับนะคะเศษ7ส่วนขออภัยค่ะเศษส่วนที่เท่ากับนะคะเศษ2ส่วน7นะคะจำนวนที่1นะคะก็คือเศษ4ส่วน14ค่ะ จำนวนที่2นะคะก็คือเศษ10ส่วน35และจำนวนที่3คือเศษ18นะคะส่วน69ค่ะ จบไปแล้ว3ตัวอย่างนะคะ ครูคิดว่านักเรียนน่าจะเข้าใจแล้วนะคะถัดไปนะคะเราจะไปดูตัวอย่างต่อไปค่ะไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะนักเรียน ไปดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างของเศษส่วนที่เท่ากันนะคะโดยนำจำนวนนับเดียวกันหารนะคะทั้งเศษและส่วนค่ะไปดูค่ะว่าวิธีการหารนะคะจะเป็นแบบไหนนะคะไปดูกันเลยค่ะนักเรียน ครูให้นะคะวิธีการหารนะคะเป็นตัวอย่างที่4นะคะ จงหาเศษส่วนที่เท่ากับ8ส่วน12ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะตั้งโจทย์เลยค่ะเศษ8ส่วน12จะได้เท่ากับนะคะครูใช้8ส่วน12หารด้วยอะไรเลือกตัวที่หารลงตัวเท่านั้น เลือกตัวที่หาร8ได้ลงตัวและตัวที่หาร8ได้ลงตัวตัวนั้นจะต้องหาร12ได้ลงตัวเช่นกันค่ะตัวนั้นครูเลือกอะไรลูกครูเลือกเลข2นะคะ จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ8หาร2ไปดูสูตรคูณแม่2 2คูณอะไรได้8นะคะ2คูณ4ได้8ใส่4ค่ะถัดไปค่ะส่วนค่ะ12หารด้วย2เราไปดูแม่2เช่นกันค่ะ2คูณอะไรได้12 2คูณ6ได้12ค่ะ จำนวนแรกนะคะเราได้แล้วถัดไปค่ะไปหาจำนวนที่2ค่ะ จากโจทย์เลยเศษ8ส่วน12จะได้เท่ากับ ใช้เศษ8ส่วน12เหมือนเดิมนะคะครูหารด้วยเลขอะไรลูกเลข4ตัวที่หารจะต้องเป็นตัวเดียวกันเช่นกันค่ะและจะต้องเป็นตัวที่หารเศษและหารส่วนได้ลงตัวเหมือนกันค่ะไปดูเลยค่ะ8หาร4ได้เท่าไหร่คะนักเรียนดูสูตรคูณแม่ไหนคะ ดูสูตรคูณแม่4ค่ะ4อะไรได้8 4 2เป็น8ใส่2ค่ะส่วนค่ะตัวส่วนค่ะไปดูตัวส่วน12หาร4ไปดูสูตรคูณแม่อะไรเหมือนเดิมแม่4 4คูณอะไรได้12 4 3 12ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะจำนวนที่2นะคะ จะได้เท่ากับ2ส่วน3ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะสรุปได้เลยนะคะว่าเศษส่วนที่เท่ากับเศษ8ส่วนนะคะ12นะคะจะ จำนวนที่1คืออะไรลูกจำนวนที่1คือเศษ4ส่วน6ค่ะและจำนวนที่2คือเศษ2ส่วน3ค่ะ เราก็ตอบได้เลยนะคะเสร็จแล้วตัวอย่างที่4ค่ะถัดไปค่ะเราจะไปดูตัวอย่างที่5กันนะคะนักเรียน ตัวอย่างที่ 5 ค่ะ จงหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษ 36 ส่วน 60 วิธีทำค่ะ ไปคิดพร้อมๆกันเลยนะคะ เขียนโจทย์ก่อนเลยค่ะ เศษ 36 ส่วน 60 นะคะ นักเรียนคิดว่ามีตัวไหนที่หาร 36 และหาร 60 ได้ลงตัว ตัวแรกครูใช้ 2 ก่อนเลยนะคะ36 หาร 2 นะคะ ส่วนด้วย 60 หาร 2 นะคะ จะได้เท่ากับดูสูตรคูณแม่ไหนลูกแม่ 2 ค่ะ 2 อะไรได้ 36 นะคะ ในสูตรคูณน่าจะไม่มี เราสามารถหารทีละตัวได้ค่ะ 2 1 เป็น 2 นะคะ ใส่ 2 ทด 1 ลบกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ2 1 เป็น 2 เนาะ2อะไรได้ 16 2 8 16 เพราะฉะนั้น 36 หาร 2 ได้เท่ากับ 18 ค่ะ ถัดไปค่ะ 60 หารด้วย 2 ดูสูตรคูณแม่ 2 แม่ 2 ไม่มีแน่นอนเลยถึง 60 เราหารทีละตัวได้ค่ะ 2 คูณอะไรได้ 6 2 1 2 2 2 4 2 3 6 ค่ะ 2 0 ได้ 0 เพราะฉะนั้นนะคะจำนวนแรกนะคะ ที่ได้นะคะจะได้เท่ากับเศษ 18 ส่วน 30 ค่ะ ไปดูจำนวนที่ 2 ค่ะ เขียนโจทย์ก่อนเลย เศษ 36 ส่วน 60 นะคะ ตัวถัดไปมีตัวไหนที่สามารถหาร 36 ได้และจะต้องหาร 60 ได้ลงตัวค่ะ ครูเลือกนะคะ ครูเลือกเลข 3 ค่ะ นักเรียนจะใช้เป็นเลขอื่นก็ได้ที่สามารถหาร 36 และหาร 60 ได้ลงตัวนะคะ ไปดูเลยค่ะ 36 หาร 3 ได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก ดูสูตรคูณแม่ไหน สูตรคูณแม่ 3 3 อะไรได้ 36 3 คูณอะไรได้ 36 3 คูณ 12 นะคะ ได้เท่ากับ 36 ค่ะ ถัดไปตัวส่วนค่ะ 60 หาร 3 60 หาร 3 ดูสูตรคูณแม่ 3 มีไหมลูก แม่ 3 คูณอะไรได้ 60 ไม่มี เราสามารถหาทีละตัวได้นะคะ 3 คูณอะไรได้ 6 3 1 3 3 2 6 นะคะ ก็เป็น 2 3 คูณ 0 ได้ 0 เพราะฉะนั้นนะคะจำนวนที่ 2 นะคะ ได้แล้วนะคะ ก็คือ 12 ส่วน 20 ค่ะ ไปดูจำนวนที่ 3 ค่ะ นักเรียนคิดว่ามีตัวเลขไหนที่สามารถหาร 36 และหาร 60 ได้ลงตัว นักเรียนใช้ตัวไหนเอ่ย ครูใช้เป็นเลข 6 นะคะ 36 หาร 6 ส่วนด้วย 60 หาร 6 นะคะ จะได้เท่ากับดูสูตรคูณแม่ไหนลูก ดูสูตรคูณแม่ 6 นะคะ 6 36 หาร 6 นะคะ ดูสูตรคูณแม่ 6 6 คูณอะไรได้ 36 6 คูณ 6 ได้ 36 ค่ะ ส่วนด้วยค่ะ 60 หาร 6 ดูสูตรคูณแม่ 6 เช่นกันค่ะ 6 คูณอะไรได้ 60 ก็คือ 6 คูณ 10 ได้ 60 นะคะ ได้แล้วค่ะ 3 จำนวนนะคะ ตัวอย่างที่ 5 นะคะ จบไปแล้วนะคะ เราก็จะสรุปได้เลยว่านะคะ เศษ 36 ส่วน 60 นะคะ มีเศษส่วนนะคะที่เท่ากับเศษ 36 ส่วน 60 นะคะจำนวนที่ 1 คือนะคะ 18 ส่วน 30 ค่ะจำนวนที่ 2 นะคะคือ 12 ส่วน 20 ค่ะ และจำนวนที่ 3 นะคะคือ 6 ส่วน 10 ค่ะ จบไปแล้วนะคะ 5 ตัวอย่างนะคะ เวลานักเรียนหารนะคะ นักเรียนเลือกตัวไหนก็ได้นะคะ อาจจะไม่เหมือนครูเลือกก็ได้นะคะ แต่จะต้องเป็นตัวที่หารนะคะ เศษส่วนนั้นได้ลงตัวค่ะ เราถึงจะเอามาคิดนะคะ จบไปแล้ว 5 ตัวอย่างนะคะ นักเรียนไปดูเลยนะคะว่าวันนี้นะคะเราจะได้ทำงานอะไรนะคะ เพื่อเพิ่มความรู้และความเข้าใจให้กับนักเรียนเพิ่มเติมค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้เราจะได้ทำงานอะไรค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่ 9 และหน้าที่ 10 นะคะ 2 หน้านะคะ ใครทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนถ่ายรูปส่งไลน์ส่วนตัวของครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันอีกทีนะคะ ชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ